Story My Life ค่ะ สวัสดีวันพระนะคะ วันนี้ชีวิตของหมอสตาร์ทกันที่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเกือบหกโมงเย็นเนอะเดี๋ยวเราไป market กัน market ก็อยู่หน้าปากซอยบ้านหมอนี่แหละ วันนี้ไปหน้าโลนๆแล้วก็ทาแป้งฝุ่นธรรมดาไม่ makeup อะไรใดๆ เพราะว่าอยากอยากอยากสัมผัสความเบาสบาย มีมิตรรักแฟนเพลงของหมอคอมเมนต์หมอมาว่า หมอรู้ไหมเวลาผมเหนื่อยมากๆ แล้วเปิดมาเจอคอนเทนต์หรือคลิปของหมอเนี่ย ผมแบบเหมือนชาร์จตัวเองแล้วก็เหมือนกับมันผ่อนคลายอะหมอ บางทีชีวิตเรามันต้องไปผจญภัยกับอะไรตั้งมากตั้งหมาย หมอเป็นสิ่งนั้นให้ผมเสมอ ก็ get ค่ะหมอเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร เพราะหมอไม่ใช่คนที่ซับซ้อน แล้วหมอก็ present ความเป็นธรรมชาติ วันนี้หมอกำลังจะบอกว่า ความสุขคือความเรียบง่าย ความสุขคือความธรรมดาสามัญ ความสุขคือการไม่ประดิษฐ์อะ ความสุขคือการไม่ต้อง make มันขึ้นมา สุขอย่างเรียบง่ายนั่นคือสุขแท้ และคือสุขที่พอใครมองเข้ามามันคือง่ายๆอะค่ะ